ด้านพรรคพลังประชารัฐก็เตรียมจัดประชุมใหญ่ในวันที่ 27 มกราคมนี้นะคะก่อนที่จะลุยศึกเลือกตั้งค่ะพร้อมกับจับตากลุ่มของผู้กองธรรมนัสที่จะย้ายเข้ากับสังกัดพรรคเดิมนะคะขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะก็จัดแคมเปญลุงตู่ออนทัวร์ทั่วประเทศพร้อมกับเปิดนโยบายพรรคในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ในฐานะที่ต้องสวมหมวก2ใบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะต้องระมัดระวังไม่กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งค่ะแต่ก็ทนกับกระแสเรียกร้องจากสมาชิกพรรคและแฟนคลับทั่วประเทศไม่ได้นะคะพรรครวมไทยสร้างชาติจึงได้จัดแคมเปญลุงตู่ออนทัวร์ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ค่ะ และในวันพรุ่งนี้นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคเรียกประชุมแกนนำพรรคและว่าที่ผู้สมัครสส30 คนในพื้นที่กทม.ก่อนที่จะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครครบ 400 เขตพร้อมกับประกาศนโยบายขับเคลื่อนงานทางการเมืองของพรรคภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยค่ะ
ท่านสวมหมวกสองใบนะฮะท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ในขณะเดียวกันท่านเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติด้วย แล้วหลังจากที่จัดงานไปวันที่ 9 มกราเนี่ยก็มีเสียงเรียกร้องจาก แฟนคลับสมาชิกพรรคต่างจังหวัด อยากให้พาพลเอกประยุทธ์เนี่ย ไปหาเขานะฮะซึ่ง ตั้งแต่ปลายเดือนนี้เป็นต้นไปก็จะจัดออนทัวร์นะฮะ ไปตามภูมิภาคต่างๆ พยายามจะไปให้ครบทุกภาคพยายามเราจะเลือกจุดที่ ง่ายต่อการเดินทาง นะครับ
และวันนี้นายเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์อดีตสสพรรครวมพลังก็ได้เดินทางเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วก็ยังมีกลุ่มสสกลุ่มอดีตรัฐมนตรีและ คนกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะที่เตรียมเดินทางมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคด้วยค่ะโดยมีไม่ต่ำกว่า100 คน ขณะที่พรรคพลังประชารัฐค่ะนายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคก็เปิดเผยค่ะว่าพรรคเตรียมจัดประชุมใหญ่สามัญของพรรคในวันที่ 27 มกราคมนี้ซึ่งวาระการประชุมครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่และแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อบังคับของพรรครวมถึงการเลือกกรรมการสรรหาแทนตำแหน่งที่ว่างท่ามกลางการจับตาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพร้อมกับสสรวม 11 คนจะย้ายเข้ามาสังกัดพรรคนี้ด้วยค่ะ